โยมก็หันไปทางทิศเหนือได้นะแต่ข้างๆสงสารมัน นาสู้แดด พนมมือ นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านสุเมธ ธีรนิติ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านภาคภูมิภูมิ ท่านอำเภอเขาค้อ ตลอดทั้งพี่น้องประชาชนพุทธบริษัท ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงนะ ก็ขอใช้เวลาสักพอสมควรนะ แต่ว่าก็คงไม่นานเพราะว่า จะว่าสงสารท่านก็สงสารนะ แต่ว่าในการ ปฏิบัติก็ดีในการทำกิจ ของสงฆ์ก็ดี ก็จะต้องรักษา ในกิจวัตร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ปฏิบัติการทำวัดสวดมนต์ การออกรับบิณฑบาต จนถึงพวกเราได้มาร่วม ในการประกอบพิธีถวายภัตตาหาร สวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แล้วก็มาถึงอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอนุโมทนาคาถา ในการแสดงความชื่นชม ในความศรัทธา ในความเคารพ ในการที่พวกเราได้มาให้ทาน ในการที่พวกเราได้มาทำบุญในวันนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในพิธีส่วนหนึ่ง จะเรียกว่าเป็นสาระ เป็นแก่นสารก็ว่าได้ การให้ทานก็เป็นบุญนะ ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง เพราะว่าการให้ทานเนี่ย เป็นการฝึกทำลายความโลภ เป็นการทำลายความเห็นแก่ตัว แล้วก็มีผลให้เราได้ฝึกในการที่จะ ให้เราได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าที่สุดแล้วชีวิตของพวกเรา ก็จะต้องจากสิ่งเหล่านี้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่พวกเราก็จะเอาประโยชน์ จากสิ่งที่เรามีจากหน้าที่ที่เราเป็น ให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำการให้ทานการเสียสละการแบ่งปัน จึงเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง จนมาถึงการรักษาศีล การที่เราได้กล่าว เปล่งวาจาการปฏิญาณตนเข้าถึงไตรสรณคม การสมาทานศีลด้วยตนเอง อันนี้เป็นการสื่อออกไปถึงความตั้งใจ การกระทำที่จะให้เกิดความสำเร็จที่สมบูรณ์เนี่ย เราจะต้องทำทั้งสามส่วน ก็คือด้วยกายที่เราต้องปฏิบัติด้วยวาจาที่เราต้องพูด สื่อสารถึงความตั้งใจเป็นสัจจะก็ดีเป็นการแสดงออก ในการที่เราจะแสดงความอาถรรพ์ เพื่อให้มีพยาน เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเป็นพยาน ว่าเราได้พูดแล้ว ว่าเราได้ปฏิญาณแล้ว แล้วก็ใจที่เป็นกุศล ในการที่เราคิดว่าเราจะสำรวม เราจะระวัง ตอกย้ำในความไม่ประมาท ปลุกเร้าจิตใจในประโยชน์ ในการที่เราได้สำรวมระวังว่าเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่า จนมาถึงการฟังธรรม พระพุทธเจ้าได้ตรอกย้ำ ตักเตือนพระสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหัสถ์ชาวบ้านเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่พวกเธอทั้งหลาย ได้ให้การอุปถัมภ์ ให้การถวายข้าวน้ำโภชนะอาหาร ดูแล ในการที่จะอำนวยความสะดวก ให้เราสามารถที่จะเข้าไปสู่การปฏิบัติได้ง่ายเข้าไปสู่การทำความดีได้ง่าย เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่ได้มีงานที่เป็น เหมือนชาวบ้าน ที่จะต้องไปประกอบอาชีพค้าขายทำมา หากินเลี้ยงชีพ ในอะไรต่างๆเหมือนกับทางโลกเขา จึงจำเป็นต้องอาศัยชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านให้การอุปการะ ถือว่าเป็นผู้มีคุณ เธอทั้งหลายจะต้องตอบแทนคุณคฤหัสถ์ชาวบ้านเหล่านั้น การตอบแทนของพระ ไม่ใช่ว่าไปช่วยโยมทำงานที่บ้านที่บริษัทที่ไร่ที่นา หรือว่าไปช่วยในการที่จะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางโลก แต่ว่าการตอบแทนของพระ คือการตอบแทนด้วยธรรม ให้เธอทั้งหลายไปชี้ทางสวรรค์ ไปป้องกันนรก ไปแนะนำให้โยมทั้งหลายได้เข้าใจในชีวิต ว่าชีวิตเรานี่เป็นอะไร ชีวิตเราควรจะเป็นไปอย่างไร แล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ที่จะให้ชีวิตของพวกเรานี่ได้ประโยชน์ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือว่าในการเวียนว่ายในวัฏสงสาร ประโยชน์ในปัจจุบันก็ให้โยมได้ ประโยชน์ภายภาคหน้า ก็ให้โยมได้ จนถึงประโยชน์อย่างสูงสุด ฉะนั้นการที่อาตมาได้กล่าวธรรมะ ได้อนุโมทนานี้ จึงเป็นการทำหน้าที่นะ อันนี้โยมจะ อยากให้เทศไม่อยากให้เทศ โยมอยากฟังไม่อยากฟัง อันนั้นอาตมาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอาตมาก็ต้องทำหน้าที่ ในการที่จะให้โยมได้ประโยชน์ ซึ่งบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนี่ มันต้องยอม ชีวิตที่เราต้องเลือก ชีวิตที่เราจะต้องฝึกตน ชีวิตที่เราจะต้องอดทน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกว่าที่ได้คุณค่ากว่าที่จะสำเร็จ บางครั้งมันต้องอดทนนะ บางครั้งมันต้องฝึกบางครั้งมันต้องรอ ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่สามารถเข้าใจในชีวิต ประโยชน์ที่เราจะได้อาจจะไม่สมบูรณ์ พุทธเจ้าจึงสอนให้เรานี่ไม่ประมาท อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ประมาทในการเลือก ในอริยมรรคมีองค์แปดนี่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ สิ่งที่ขึ้นต้นอันดับแรกคืออะไรรู้ไหมสัมมาทิฏฐิ ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานี่ ท่านต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง จะให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือท่านต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าท่านจะมีความเข้าใจจะมีสติปัญญา ที่จะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นดีที่สุดไหม อันนี้เราสำคัญ เพราะบางครั้งบางคนก็คิดว่าความร่ำรวยความมั่งมีนี่ดีที่สุด บางคนก็บอกว่าเกียรติยศนี่ดีที่สุด ชื่อเสียง หรือว่าอำนาจดีที่สุด สิ่งเหล่านี้แต่ละคนแต่ละท่านก็อาจจะให้ความสำคัญไม่เท่ากัน แต่ว่าสิ่งที่เราได้เท่ากันทีนี้ คืออะไรรู้ไหม คือความจริง ที่เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันไม่เที่ยง ความจริงที่เราจะต้องได้รับ คือเราต้องมีความทุกข์ กับสิ่งที่เรามี หรือว่าสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราไม่มีสติปัญญา สิ่งที่เราได้เหมือนกันคืออะไร เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ท่านจะรวยล้นฟ้า ท่านจะมีอำนาจเหนือคนทั้งโลก หรือว่าท่านจะมีบารมีประเสริฐเลิศ อย่างพุทธเจ้า แต่ว่าสุดท้าย ชีวิตของพวกเราก็ต้อง พลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะยืนยง คงกระพัน วันหนึ่งชีวิตของเราก็จะต้องพลัดต้องพรากต้องจากสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็น อันนี้คือสิ่งที่เราได้เสมอกัน ที่เรียกว่าสามัญลักษณะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องพิจารณานะ ว่าการที่เราได้ก็ดี การที่เรามีก็ดี การที่เราเป็นก็ดี สิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าระดับไหน ระดับโลกโลก ที่เราจะต้องใช้ต้องกินดำเนินชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สำคัญนะ การปฏิบัติธรรมอาตมาพูดบ่อยๆว่า ไม่ใช่ว่าเรามาปฏิบัติเฉพาะที่วัด ไม่ใช่เรามาปฏิบัติเฉพาะการนั่งสมาธิการรักษาศีล การปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ในครั้งสมัยพุทธกาลโยมที่บรรลุธรรมเนี่ยเยอะมาก เป็นเศรษฐีก็มี เป็นพระราชามหากษัตริย์ก็มี เป็นพ่อค้าประชาชนก็มี เป็นคนทุกข์คนยากก็มี อันนี้เป็น เป็นความโชคดี ของทุกคนที่ สามารถที่จะเอาประโยชน์ในธรรม พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาส ไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะ เราจะร่ำจะรวยจะมั่งจะมี จะขี้ริ้วขี้เร จะสวยงาม จะอยู่ในฐานะไหน ถ้าเราสามารถเอาธรรมไปประพฤติไปปฏิบัติ เราก็จะได้ประโยชน์จากธรรมะคำสอน ของพุทธเจ้า ในการที่จะนำตนไปสู่ความสุข คนที่ไม่ได้มีความร่ำรวย ก็สอนให้พอใจ สอนให้เว้นบาปก็มีความสุข คนร่ำรวย สอนให้รู้จักแบ่งปัน สอนให้รู้จักการเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว สามารถเอาทรัพย์เหล่านั้นไปสร้างทรัพย์ภายในก็มีความสุข พุทธศาสนาสอนให้คนที่ไม่มีอะไรมีความสุขได้ และสอนให้พ้นทุกข์ได้ อันนี้คือความมหัศจรรย์ของศาสนา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะ อาตมาจึงอยากจะขอฝาก ข้อคิดข้อธรรมสั้นๆ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่อาตมามาพูดเอง แต่ว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้า ซึ่งอาตมาก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกัน กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่เหมือนกัน เพื่อที่จะให้ตนเองได้ประโยชน์ ในชีวิต ก่อนที่เราจะไม่มีชีวิต อันนี้เป็นคำที่น่าคิดนะ ถ้าท่านมีชีวิตแล้วเนี่ย ท่านไม่สามารถที่จะเอาประโยชน์ ในขณะที่ท่านมีชีวิตเนี่ย เมื่อวันหนึ่งท่านไม่มีชีวิต พัดพรากจากสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็น เหมือนเราร่ำรวยเนี่ย มีเงินแล้วก็มีความหลงว่าตนเองมี ตนเองรวย ไม่รู้จักเอาไปใช้ให้เกิดความสุขในฐานะของตนเอง ไม่เผื่อแผ่แบ่งปันให้คนอื่นมีความสุขด้วย ไม่รู้จะเอามาสร้างคุณค่าทางจิตใจในการทำบุญกุศลสุดท้าย เมื่อเราจากทรัพย์เหล่านั้น เราก็ไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์จากทรัพย์เหล่านั้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ให้เราเอาประโยชน์จากสิ่งที่เรามีให้มากๆนะ ตอนนี้ท่านมีอะไรบ้าง ในสิ่งที่ท่านมี จะเป็นเงินทองที่เราต้องใช้ต้องกินดูแลรับผิดชอบครอบครัว อันนี้ก็เกิดประโยชน์ ประโยชน์ในการเผื่อแผ่แบ่งปันผู้คนที่เกี่ยวข้อง ให้เขามีความรัก ให้เขามีความเคารพ ให้เขามีความรู้สึกดีกับเรา ไม่ใช่ว่ามีแล้วให้เขาเกลียดเรามีแล้วให้เขาอะไรที่ไม่ดีกับเรา แล้วเราจะมีทำไม มีแล้วตนเองก็เป็นทุกข์ มีแล้วก็ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ ฉะนั้นเราต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้มีประโยชน์ จนถึงตำแหน่งหน้าที่อย่างวันนี้ ท่านรองผู้ว่าท่านสุเมธได้ใช้หน้าที่ในตำแหน่งในการมาทำสิ่งที่มีคุณค่า หน้าที่ส่วนหนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์ ในการถวายภัตตาหารพระราชทาน เป็นความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการแสดงออกที่พวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรอยู่ใต้ร่มโพธิสมภารหอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสิ่งที่พวกเราทำในการถวายเป็นพระราชกุศลก็ดี เฉลิมพระเกียรติก็ดี อันนี้เป็นความดี ที่จะยังไปสู่สังคมในการเป็นอยู่ร่วมกัน ในการที่จะให้เกิดความสุขร่วมกันเกิดคุณค่าร่วมกันถามว่าพระองค์ได้ไหม อันนี้เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือสังคมนี้ได้ คุณค่านี้เกิดขึ้นในการเป็นอยู่ร่วมกัน การทำหน้าที่ในตำแหน่ง ที่จะต้องมีส่วนร่วมในความเป็นพุทธบริษัทก็ดีในความเป็นผู้ตำแหน่งในหน้าที่ก็ดี อันนี้ก็มีประโยชน์ ในการที่จะให้เกิดคุณค่าในชุมชนในสังคมเป็นหน้าเป็นตา เป็นเกียรติเป็นประวัติ จนถึงหน้าที่ของชีวิตทีนี้ พวกเราได้ทำหน้าที่ของชีวิตนะวันนี้ เราอาจจะไม่ต้องคิดถึงตำแหน่งหน้าที่ก็ได้ไม่ต้องคิดถึงความร่ำรวย ที่เรามีมากน้อยกว่ากันแต่เราคิดถึงความสำคัญของชีวิต ที่วันหนึ่งเราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย วันหนึ่งเราจะต้องคืนสู่ธรรมชาติ เรามีอะไรเราใช้แม้แต่ชีวิตของเราเนี่ย ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณค่าให้มากที่สุด แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้วันนี้อาตมาขออนุโมทนาในเวลาสั้นๆได้ทบทวนได้ตอกย้ำ ได้ทำหน้าที่ เชื่ออาตมาเชื่อว่าท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีความรู้อยู่แล้วเป็นผู้มีธรรมอยู่แล้ว อาตมาก็อยากจะทบทวนความรู้ และให้เราได้เอาธรรมะที่เรามีอยู่มาใช้ ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณค่ามากที่สุด ชีวิตของพวกเราแสวงหาความสุข แสวงหาความสำเร็จแสวงหาความเจริญ เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเรามีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา ที่เราจะต้องเอาความรู้มาใช้ เอาคุณธรรมเอาธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตเรานี่ประสบความสำเร็จประสบความสุขความเจริญถ้าเรามีแล้วเราไม่เอามาใช้มีแล้วไม่เกิดประโยชน์ ก็ไม่รู้จะมีความรู้มีธรรมะไว้ทำไม ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออนุโมทนา ในความเคารพในความศรัทธา ในพระศาสนาในพระรัตนตรัย ซึ่งท่านทั้งหลายอาจจะไม่ต้องรู้จักอาตมาก็ได้ ว่าอาตมาเป็นใคร แต่ท่านได้เข้าใจว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำเนี่ยเราได้ทำ ด้วยความศรัทธาในพระศาสนาในพระรัตนตรัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องที่นำให้เกิดคุณค่า กับจิตใจของพวกเรา อาตมาขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ขอพวกเราได้ภูมิใจ ขอพวกเราได้ดีใจ ในความโชคดีที่พวกเราได้มาร่วม ในการทำบุญถวายภัตตาหาร ทั้งในส่วนผู้แทนพระองค์ก็ดี ทั้งในส่วนเป็นผู้ที่ จะเรียกว่าเป็น ชาวพุทธที่ทำหน้าที่ของพุทธมามกะ หน้าที่ของพุทธบริษัท และที่สำคัญยิ่งคือหน้าที่ของชีวิตของเรา ที่เราจะต้องไม่ประมาทในชีวิต แสวงหาคุณค่าบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเอง บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้น ขอพลังแห่งบุญ พลังแห่งธรรม ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครอง เกื้อหนุนส่งเสริม อำนวยผลดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ในการดำเนินชีวิต ในการประพฤติในการปฏิบัติ ด้วยธรรม ด้วยสัมมาทิฏฐิ ด้วยความถูกต้อง ด้วยความดีงามให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้อธิษฐานจิตแผ่บุญส่งบุญกุศลนี้ ถึงผู้มีพระคุณ คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษบรรพชน ตลอดทั้งเทวาอารักษ์ เปรตเปรตชน สรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้เขาและท่านเหล่านั้น จงได้รับรู้อนุโมทนา ในบุญในกุศล ที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ หากมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากมีความสุข ขอให้สุขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และท้ายที่สุดนี้ ขอพวกเราได้อธิษฐานจิตล้อมรวมพลังแห่งบุญกุศล คุณงามความดี อ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ จงส่งไปถึง ถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ผู้ที่ปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่หลอมรวมดวงใจของผู้คน ให้มีความรักความสมัครสมานสามัคคี นำมาซึ่งความสงบร่มเย็นในพื้นแผ่นดินไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ และขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐานเป็นพิเศษ ในการที่จะถวายพระพรชัยมงคล ถวายบุญกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร ได้กลับมาเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตรวจน้ำรับพรนะ มี ท่านที่อยู่ข้างๆหันมาทางพระด้วยได้ก็แล้ว อาจจะได้รับพร ท่านไหนที่มีน้ำก็เตรียมน้ำ ตรวจอธิษฐาน ส่งบุญไปถึงทุกจิตทุกวิญญาณให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ขอคณะสงฆ์ได้อธิษฐานจิตขอความสงบสักนิดหนึ่ง ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังกิปปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เอติโย วิวัน โรโค วินัส ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก ภิวันทนาสีเลสเนต จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัต สวัตโกภรวัตโก วัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา เวลาโสกาสัตตุจุปัตถวา กาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสัส ชยเสติทนังลาภังโสติภคยัง พรังสิริอายุจวันโนจะโพ พุติชยาสวาสัตวัน จะอายุจะเสวสิทธิภวันตุภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ สัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวน ตุเตมภวตุสัพพมังคารังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย เราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความมัวเมาลุ่มหลง ในส่วนที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทาน ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลกับญาติโยม ขอปัจจัยกองกลาง หนึ่งหมื่น บาทบำรุงสถานที่ที่เราพักที่เราทำภารกิจเพื่อให้เป็นบุญกุศล ในการที่จะให้เกิดประโยชน์ ขอท่านทั้งหลายได้พิจารณา ขอได้อนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ